ออกงานเลยเอาออก
ครับนักแสดงหน้าใหม่ครับ ฝากรุ่นน้องหน้าใหม่ของเราด้วยนะครับครับ
อ่าฮะเรียกว่า Y Entertain Award ปีนี้เนาะสีสันของวงการเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็เป็นวายเรื่องแรกของพี่บอย
ครับ
และก็เป็นวายเรื่องแรกของพี่ด้วยในฐานะผู้จัดครับก็คมเดือนนะครับก็ตอนนี้ก็ ดำเนินมาถึง EP ที่3แล้วก็กำลังเข้มข้นเลยเนาะเป็นเนาะ
ครับผม เข้มข้นมาก
แล้ว feedback ยังไงคะเรียกว่ากระแสดีมากตอนนี้พี่หมู
ก็ น่าจะเป็นเพราะว่าจังหวะดีด้วยมั้งครับแล้วก็ด้วยตัวเรื่องเองก็ต้องบอกว่ามันเจ้มจนสุดๆนะ
อ่าฮะ
หลายๆคนก็อาจจะดูไปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน voice ของตัวเองที่มีต่อสภาพสังคมสภาพการเมืองอะไรอย่างนี้มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่า มันดูแล้วมันน่าติดตามอะไรเงี้ยครับ
มันค่อนข้างตรงกับสถานบังเอิญตรงกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยอะไร
บังเอิญขีดเส้นใต้
ใช่ แต่ก็ดี feedback ดีมากเพราะว่า ตอนนี้ก็ on มา3 EP ก็
ครับ
feedback ดีกว่าที่พวกเราคิดไว้เยอะเลยครับเพราะว่า
ใช่ใช่
ก็มีแฟนๆคนไทยแบบคอมเมนต์อะไรมากันเยอะ
ครับ
เยอะ
แล้วก็มี inter fan เยอะด้วย
inter fan เยอะ
เยอะเยอะเลย
ใช่แล้วก็เห็น
ญี่ปุ่นซื้อไปแล้วญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นซื้อไปแล้ว แล้ว
แล้ว
แล้วก็
ก็มี
มีมาหลายประเทศ
มีอีก3 ประเทศกำลังจะ
ติดดิว
ติดดิวอยู่ภายในวันสองวันนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็อเมริกาใต้ก็น่าจะได้ดูการแล้วก็จะมีอีกประเทศ2ประเทศในเขตเอเชียที่กำลังปิดดิวอยู่ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะในฐานะผู้จัดเราเกินคาด สำหรับเราไหมพี่หมู
จริงๆโอ้โหจริงๆมันก็เกินคาดหวังตั้งแต่ได้พูด ทีมงานทุกคนฟอร์มตั้งแต่ได้นักแสดงทุกคนได้ผู้กำกับได้ทีมงานทุกคนมันก็เกินคาดหวังแล้วและตอนแรกตั้งแต่อ่านบทก็คิดว่า
อ่า
แหมมันเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่คนอยากดูนะครับ
อืม
ต่อให้เป็นคนแฟน BL ก็ดีไม่ใช่แฟน BL ก็ดีมันเป็นดราม่าโรแมนติกที่มันเนื้อหาสาระมันน่าติดตามอ่ะและทุกตอนมันก็มีการ
อ่า
twist การ turn การหักมุมอะไรเงี้ยตลอดเวลาเลยครับ
อ่าฮะแต่แฟนๆก็เขียนวิจารณ์ว่าแบบว่ามันไม่ได้แบบยัดเยียดความฟินขนาดนั้นแต่มันยังเป็นความเป็นแบบมนุษย์ยังมีความเป็นนาง
ครับ
ตัวละครอยู่เหมือนกัน
ก็พยายามนะแล้วก็สิ่งที่ดีใจเขาบอกว่าบางทีแค่สสหน่องกับสสวีแบบแค่มองหน้ากันก็ฮอปแล้วอ่ะเขาบอกแบบว่าความฮอปมันมาเองอ่ะ
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
ครับ
สำหรับตัวเราเองอ่ะ
ก็ดีใจดีใจมากที่ว่าแบบมีแฟนๆเยอะมากตอนแรกก็เห็นว่ามีคนไทยอ่ะเชียร์เยอะอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ที่แบบเกิน ความคาดหมายคือ international fans ซึ่งเยอะมากเห็นแบบในคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆแบบหลายประเทศเลยใช่ไหมครับพี่หมี
ใช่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  ใช่ครับ
เห็นแบบมีอินเดียมีมาเลมีแบบอเมริกา
อินเดียมาเลแล้วก็พวก South America ต่างๆอเมริกาใต้ต่างๆเยอะมากครับครับ
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
อือหือแต่พอคนหลายๆคนก็ยังแบบอุ้ยเจอแบบโชว์นิดโชว์หน่อยเหมือน EP ที่ 3อีก
เดี๋ยวได้ดู
อ่
ไหมอ่ะ
เดี๋ยวได้ดูไม่ต้อง
า
เพราะ
กลัว
EP ที่3นี่คือน้องเขาก็ เบนก็คือแบบสุดๆแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูเขาต้องเรียกว่าต้มยำกุ้งแหละใส่ทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่บอยลอง spoil ให้ สักนิดนึงหน่อยสิฮะ
อ่ะพี่บอย spoil สักนิดนึง
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
ความแบบฟินต่างๆ
อ๋อก็อย่างที่พี่หมูบอกแหละตอนนี้คือพอ
จะได้เจอ
EP 3เนี่ยความเข้มข้นของการเมืองมันก็เดินไปส่วนความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครเนี่ยมันก็ค่อยๆแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงจุดที่มันจะต้อง
ครับ
หวานผมว่ามันก็เต็มที่อะตอนถ่ายเราก็เต็มที่อะ
เต็มที่ สี่ก็เริ่มหวานมากแล้วเพราะสี่เป็น
ใช่ใช่
EP โปรดของพี่เลย
อ่า
ถ้าใครเป็นแฟนพี่บอยนี่อยากให้ดู EP 4พี่บอยนี่แบบ
ทำไมคะพี่หมู
สุดๆไม่ แบบเหมือนบทมันเล่นยากแล้วก็พี่บอยก็แบบเต็มที่ถ่ายทอดออกมาได้แบบ
อ่า อ่าฮะ
ถึงใจอ่ะดูแล้วมันโดนใจครับ
อ่าฮะ หลายๆคนบอกจะไปใจอ่อน EP ไหนคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ เหมือนจะลุกมาตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะตั้งแต่เริ่ม
EP 4ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วฮะ
ใช่ว่าอ่อนใช่ว่าอ่อน
ต้องไปดูดีกว่า
ใช่ว่าอ่อนแล้วแต่ปากแข็ง
พูดเยอะไม่ได้แต่ว่า
เออ
EP 4ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ EP 4ก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว
ก็เริ่มแบบเพราะว่าคือตอนไทยดู EP 3มันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าหมอนน่องแบบเริ่มแบบมีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเองอย่างเงี้ยแต่พอ
อ่า
EP 4อ่ะเริ่มแบบมีปฏิสัมพันธ์กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีปฏิสัมพันธ์กลับแล้ว <laughs> โอเค
ปฏิสัมพันธ์กลับไป
อุ้ยแต่ว่า
มีความ
EP 4อ่ะมีตัวละครพิเศษด้วยนะพี่
อ่าแบบ secret เหรอคะ
อันนี้ต้องรอดู
Secret
อ่าฮะ
ต้องไปดู
ครับ
แต่ครับมันจะจบอีก EP ต่อๆไปนี่มันก็คือระดับมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพอสี่มันก็จะหักมุมห้าก็จะหักหกก็จะหักมาถึงแปดเลยอ่ะบอกตรง
คือทันถึงจบเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าฮะแต่อย่างพี่หมูเองนี่มีแฟนๆแบบ
ครับ
inter fan เข้ามาแบบ แซวเข้ามาพูดคุยกับ
โอ้ตลอดตลอดแล้วก็มีคนเขียนเข้ามามีแฟนบอยแฟนเบนเขียนเข้ามาถามมา DM เข้ามาอะไรเงี้ยก็ดีใจนะครับที่ แฟนๆแบบ ตอบรับดีแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามันรู้สึกว่าชอบความเส้นเรื่องที่มันแปลกใหม่แล้วก็วิธีความการสร้างสัมพันธ์ของตัวละครที่มันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ไม่ได้ยัดเยียดไม่ได้ยัดเยียดว่าต้องแบบชอบกันรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไป
แล้วก็เป็นรักต่างวัยด้วย
อ่า
เนาะมันก็น่าสนใจหลายอย่างครับ
หัวส่งพี่บอยก็อบอุ่นนะคะในเรื่อง
เพราะว่าคือด้วยความที่ในเรื่องผมก็เล่นเป็นอายุเท่านี้
เออ
ส่วนเขาก็เล่นเป็นรักต่างวัยเพราะฉะนั้นแล้วก็คือการที่เราแบบ สายตาที่ มีให้เขาหรือว่าการดูแลเขามันก็จะเป็นแบบเหมือนกับผู้ใหญ่ดูแลเด็กประมาณนึงแบบเป็นความอบอุ่น
อ่าฮะ แล้วอย่างน้องเบนนะคะเขาดูอบอุ่นไหมคะในเรื่อง
อบอุ่นครับชีวิตจริงพี่เขาก็น่ารักใจดี
พูดช้าๆช้าอบอุ่นครับ
อบอุ่นครับเออ
อ่าฮะ แล้วอย่างน้องเบนนะสายเรียกว่าในเรื่องนี่คือเหมือนไม่ค่อยสายหวานเลยนะเหมือนสายลุยแล้วส่วนใหญ่ในเรื่องอะไร
ก็เราเป็นสายวางแผนก็ลุยลุยบ้าง
อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวจะมีคนลุยแทน
ยังไงครับ
ก็ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูมันมาแน่นอน
ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
เขาแฟนคลับเขามีศัพท์เรียกเบนว่าอะไรนะเป็นแบบว่าเด็กแบบว่า
อะไรนะฮะ
ตัวอะไรเป็นแบบตัวฮะแบบตัวเด้งตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เป็นตัวลุยอ่ะ
อ่า
เป็นแบบเป็นตัว เข้าตีอ่ะ
<laughs>
จำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรศัพท์แบบ
อันนี้ต้องถามน้องเบนเลย
ภาษาเออ
ไอ้ผมก็ไม่รู้
ใช่มีคนใช้คำแบบศัพท์นี้เยอะมากเลยเบนเป็นสายลุยแบบไม่ปล่อยให้พี่บอยว่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมไปดูใหม่ละ อ่า
อ๋อใช่เหมือนบุกตลอดบุกตลอด
เก็บทุกเม็ดเก็บ เก็บทุกเม็ด
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงอ่ะเริ่มจากน้องเบน
ครับ
ต้องเป็นก่อนเลย
ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์คมเดือนด้วยนะครับสตรีมมิ่งที่โมโนแม็กทุกวันศุกร์ 10 โมงเช้านะครับ
ครับ
แล้วพี่บอย
ก็ฝากด้วยฮะก็ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของซีรีส์ เมืองไทยอะเนาะที่แบบว่าไม่ได้ว่าจะต้องจำกัดแค่ซีรีส์วายหรือ boy love อะพอผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องอาชีพได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เด่นชัดมากที่สุดหลายๆคนเวลาดูซีรีส์ฝั่งแบบเกาหลีอะไรเงี้ยจะบอกว่าเออเขาทำซีรีส์อาชีพดีจังอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เล่าเรื่องอาชีพแบบเจาะลึกลงไปเลยในแง่ของการเมืองซึ่งไม่ค่อยมีคนทำด้วยแล้วก็คือพูดถึงปัญหาโครงสร้างต่างๆในขณะเดียวกันเส้นการเมืองก็เข้มข้นแต่ว่าเส้นความสัมพันธ์เส้นความรัก love line ของสองคนนี้มันก็เหมือนตีคู่กันไปแล้วก็แบบ ผมว่าคนเขียนบทเก่งที่เอาเส้นความรักกับเส้น การเมืองอะมาผสมกันได้แล้วมันตีกันได้แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากสสหมอหน่องกับสสวีแล้วก็
ครับ
ครับผม
ครม.ของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ความเข้มข้นความหักมุมแล้วก็ความเล่ห์เหลี่ยมการสร้างดีลต่างๆของเกมการเมืองแล้วก็ฝากเกมความรักของทั้งสองคนนี้ไว้ด้วยครับ
ครับผม
ครับคมเดือนครับผม
ขอบคุณนะครับ
โมโนแม็กซ์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ